งานนี้สนามแตกปรากฏการณ์แฟนลูกยางแห่ดูกัปตันคิมลงเล่นในบ้านเกิด เกิดกระแสฟีเวอร์ขึ้นในวงการลูกยางแดนโสม เมื่อคิมยอนคยองนักวอลเลย์บอลสาวอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ ตัดสินใจย้ายกลับมาเล่นในบ้านเกิดกับอินซอนอึงกุกไลท์อินชัวลานพิงค์สไปเดอร์ในฤดูกาลนี้ โดยจากการที่นักตบลูกยางสาววัย 34 ปี ย้ายกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้งทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมานานนั้นก็คือ แฟนๆแห่จองตั๋วเข้าชมเกมที่ต้นสังกัดของเธอลงเล่นในบ้านมากกว่า 5,000 คนค่ะ นอกจากนี้ในเกมเยือนที่คิมยอนคยองจะต้องเดินทางไปเล่น ก็มีรายงานว่าบัตรเข้าชมในแต่ละเกมนั้น ก็มีการขายออกไปได้มากกว่าที่เคยมีมา ถึงขนาดที่ทางพิงค์สไปเดอร์ต้นสังกัดของเจ้าตัว เตรียมที่จะจัดกิจกรรมเพื่อให้แฟนๆ ได้พบกับซุปตาร์ก่อนการแข่งขัน โดยที่ผ่านมาวงการวอลเลย์บอลอาชีพของเกาหลีใต้ ถือได้ว่ารับความนิยมพอสมควรค่ะ โดยสถิติการมีแฟนคลับเข้าชมสนามกีฬามากกว่า 5,000 คน ต้องย้อนกลับไปที่เกมที่ฮวาซอง ยิมเนเซียม สนามเหย้าของโคเรียนเอ็กซ์เพรเวย์เมื่อเดือนธันวาคมปี 2018 ค่ะ สำหรับคิมยองคยอน นักตบลูกยางสาวที่เพิ่งย้ายกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้งในรอบกว่า 11 ปี คือผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในประเทศ ด้วยจำนวน 450 ล้านวอน บวกโบนัสอีก 250 ล้านวอน รวมเป็น 700 ล้านวอน ซึ่งก็ประมาณ 19 ล้านบาทต่อปีค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสนุกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ